เธอเราโดนแล้วล่ะ ก็คือมาถึงตาเราละ คือเราอะช่วงนี้สั่งของเยอะ เพราะว่าแบบเหมือนจัดห้องใหม่ ก็ซื้อพวกไม้แขวนเสื้อซื้ออะไรอย่างงี้เยอะ ทางช้อปปิ้งออนไลน์ ล่าสุดมันส่งมาแบบนี้ บอกว่าพัสดุเหมือนเลยนะ มีลงมีเลขมา สุดท้ายคืออะไรรู้ไหม แอปดูดเงินให้ติดตั้งแอป แต่เป็นแอปดูดเงิน มันอยู่ยากว่ะประเทศเนี้ย คือดีนะที่เราใช้ iPhone แล้วดี คือต้องขอบคุณคุณประเสริฐ จันทรรวงทอง คือ ดี อี อ่ะเขาไปบล็อกเว็บให้ แล้วมันขึ้นเป็นแบบเว็บ alert เลยว่าเว็บเนี้ยเป็น เป็นแอปมิจฉาชีพ เลิศว่ะ เออ คุณประเสริฐเนี่ยนะ เดี๋ยวฉันจะไปสัมภาษณ์ให้เผยแพร่ผลงาน เพราะว่าเธอทำให้ฉันรอดจากการโดนดูดเงิน นี่ ใครได้รับข้อความในลักษณะดังกล่าว ไม่ต้องกดนะครับ แต่มันเนียนมากอ่ะ โห อยู่ยากว่ะ นี่ขนาดแบบ ไอ ที อะไร knowledge อะไรก็มีเยอะอยู่นะ ยังพลาด แต่ดีที่คุณประเสริฐช่วยทัน Thank you so much คุณประเสริฐ นี่ โดนแล้ว ใครเจออะไรอย่างเงี้ย เธออย่าไปนี่นะ เพราะลิงก์แบบเนี้ย มันเป็นแบบเหมือนลิงก์บังหน้า ตั้งชื่อคล้ายๆ แต่เป็นแบบ .xl บ้าง อะไร แปลกๆ ก็ต้อง ต้องวิเคราะห์เธอ บุญยังใช้ iPhone ใช้ Android หมดเงินแล้ว เตือนภัยไว้อย่าไปกดสุ่มสี่สุ่มห้า เธอ เครียดแล้วเนี่ย